ช่วงเช้านะคะ การที่เราขับรถเราก็ต้องเริ่มจากการรัดเข็มขัดก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ไหว้องค์ทรงเครื่องก่อนที่จะออกเดินทางนะคะ วันนี้ก็จะออกเดินทางไปลงหน้างานเลยนะคะ ขึ้นงานค้างไว้ตั้ง สามสี่ วันแล้วค่ะทุกคน ยังไม่ได้ลงงานเลยนะคะ วันนี้ก็เลิกงามยามดีได้เวลาออกเดินทาง อ่า กันตั้งแต่เช้านะคะ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศหลังจากที่แดดนะคะ ออกมาตั้งแต่เมื่อวานก่อนที่จะถ่ายคลิปนะคะ ก็คือทำให้ โคลนเละๆพวกนี้แห้งค่อยๆแห้งลงไปนะคะ การเดินทางวันนี้ก็จะเดินทางไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะ ระยะกิโลก็อยู่ประมาณ แปดเก้า กิโลหรือ เจ็ด กิโลนะคะทุกคน ก็ถือว่าไม่ไกลนะคะสำหรับการขับรถในเส้นทางแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะออกถนนใหญ่กันเลยนะคะทุกคนไปค่ะ ออกเดินทางกันเลย การลงพอเจอแยกแบบนี้เราก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะทุกคน เพราะว่ารถที่มาจากฝั่งขวาเนี่ยมีทั้งเลี้ยวซ้ายขึ้นมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายซอยถัดไปนะคะ เราก็ต้องมองดีๆนะคะว่า รถ เยอะมากไหมที่จะเลี้ยวเข้าเลี้ยวออกอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องดูรถให้ถ้วนทีนะคะทุกคนก่อนที่จะออกรถแบบนี้ แถวๆนี้ก็จะเป็นพวก อ่า มอไซค์ซะส่วนเยอะนะคะ รถใหญ่ก็จะทำความเร็วกันมาก ก็ ค่อยๆขับด้วยความระมัดระวังกันนะคะทุกคน แม้กระทั่งตัวเป็นเองก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ไปค่ะทุกคนออกเดินทางกันเลย ก็ทักทายสวัสดีกันยามเช้านะคะ ทักทายกันวันทำงานเหมือนเดิมนะคะทุกคน กำลังเดินทางนะคะ เอางานไปลงนะคะ เพราะว่า ค้างห่างไว้สามวันแล้วนะคะ เพิ่งจะได้เข้าวันนี้ ค้างหางมาสามวันนะคะ ไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ นั่งเฝ้ารถทุกวันนะคะเวลาทำงาน ก็ standby รอนะคะ standby รอ เผื่อได้เข้าหน้างานอะไรอย่างนี้ ก็ไปไหนไม่ได้นะคะ เรา เตรียมพร้อมเข้าหน้างาน วันนี้ก็ออกแต่เช้าเลยเจ็ดโมงออกแต่เจ็ดโมงเช้าเลยนะ ก็ เดี๋ยว ออกเดินทางกันค่ะทุกคน เช้าเช้ารถก็จะเยอะหน่อยนะคะ พื้นที่แถวนี้ เล่นอะไรกันไม่รู้เนี่ย รถปูนคันนี้ยังไง ทำให้เสียจังหวะ มอไซค์ก็ยิ่งเยอะนะ หูตาต้องไวเลยอะ เมื่อเช้านี้ก็ตื่นแต่เช้านะคะ ก็ห่อข้าวมากินหน้างานเหมือนเดิมนะคะทำเองนะคะ ก็ด้วยความสะดวกแล้วก็ประหยัดก็ไม่เชิงว่าประหยัดหรอกค่ะทุกคน เอ่อ บางทีกับข้าวเราซื้อมันอาจจะไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เนาะมันก็สู้ฝีมือตัวเองไม่ได้ไม่ได้ชมว่าตัวเองทำกับข้าวอร่อยนะคะแต่ก็คือว่า เอ่อกับข้าวตัวเอง ในความคิด ของเบนก็คือว่าเป็นทำเองกินเองอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ มันก็ช่วยให้เราซ้อมตัวเองได้เยอะนะพูดถึง เพราะหนึ่งแหละเบนก็อยู่กันด้วยหลายคนอ่าอยู่กันหลายคนถ้าเราซื้อกินแต่ละมื้อเนี่ยมันก็คือจะมันก็คือว่าจะหมดเยอะแน่นอนแหละ มอไซค์ไม่ได้ขาดสายเลยนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าๆเนาะ ต่างคนก็ต่างรีบเร่ง ไปทำงานกันในตอนเช้า โดยปกติส่วนมากแล้วเบนก็จะวิ่งเลนนี้ยาวนะ เวลาเบนมาเบนก็จะวิ่งเลนนี้ยาวเลย แต่เวลาขับนี้ต้องชำเลืองของบนหางด้วยนะ เพราะว่า เอ่อ ใส่สูงมา ใส่สูงสูงแบบว่ายังไงอะ มันเป็นงาน ท่อแบบหงิกๆงอๆอ่ะ เออ แล้วมัน <laughs> เทิร์นตั้งมาไง เทิร์นสูง เลย เลยขอบเหล็กเสียบข้างมาด้วยนะ แต่ว่าก็คือใช้สายรัดไปสี่เส้นละ เอาแบบให้อยู่แหละ แต่ดีที่ว่ามันเส้นทางระหว่างเราเดินทางเนี่ย เราไม่ได้ไปโดดลูกระนาด เพราะว่าเราไม่ได้โดดลูกนะ ลูกระนาดเนี่ย มันก็จะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่เราก็ค่อยๆไปนะ แต่เส้นทางในระหว่างที่ไปเนี่ย มันก็จะ ไม่ค่อยสวยหรู ไม่ ไม่ได้ถนนเรียบแบบนี้นะคะทุกคน มันก็จะมีบางช่วงบางจังหวะที่เอียงซ้ายเอียงขวาบ้าง หรือว่า ทำถนนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ขรุขระบ้างนะ ถ้าไม่หนักหนาเท่าไหร่เนี่ยเบนก็จะใช้เป็นเบรกหางนะ เวลาเบรก พยายามใช้เบรกหางให้ชินนะ เพราะว่าเวลาอยู่ หน้างานตัวเองเนี่ยคือแบบว่าส่วนมากเราจะใช้แต่เบรกหัว แต่เข้าใจนะว่าการ คือมันดีไปอย่างหนึ่งนะว่าไอ้รถยุโรปนี่ เวลาเราแตะเบรกนี่หัวหางไฟเบรกมันจะติดทั้งสอง เลย แต่ถ้าเป็นแบบว่าพวก รถรุ่นเก่าใช่ไหม เราจะต้อง ลิ้นเหยียบเบรกหัวเนี่ย เราจะต้องเหยียบเบรกหัวเนี่ย ไฟ ไฟมันถึงจะขึ้นทั้งหัวทั้งหาง แต่ถ้าเราดึงเบรกหางนะ รุ่นเก่าเนี่ยมันจะไม่โชว์ให้เราเห็นหรอกว่า ไอ้รถข้างหลังอะมันมองไม่เห็นว่าเราอะดึงเบรก แต่ถ้าเราเหยียบเบรกทั้งสองทั้งหัวทั้งหางพร้อมกันอย่างเงี้ย มันก็ไม่เท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ ช่วงจังหวะทางตรงเขาก็มาไฟเขียวนะ แต่เราเลี้ยวซ้ายมา คือเราไม่ห่วงอะไรหรอก มอไซค์ มอไซค์นี่แบบ เยอะ เราดูสิ ถนนไม่มีเลนน่ะ เส้น เส้นหายหมดอะค่ะ พูดถึงเขาน่าจะตีเส้น อ่า เลนของใครของมันให้มันเรียบร้อยนะคะ เส้นเนี้ย ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาเราขับขี่เนี่ย รถเนี่ย ก็เข้าใจอยู่นะ <laughs> มันมองไม่เห็นเลนไง เลนไหนเป็นเลนไหนก็ไม่รู้ เลนถนนก็ไม่มี เห็นแต่รอยรถอย่างเดียว วันนี้บรรยากาศไม่ครึ้มนะ วันนี้บรรยากาศมันไม่ครึ้ม มันน่าจะด้วยแบบว่า อ่า เริ่มแล้ว เริ่ม เริ่มแดดออกกันแล้วอะมั้ง แต่เมื่อวานนี้ฟ้าครึ้มนะคะ ก็มีแดดออกบ้างผสมนิดหน่อย แต่มันก็ไม่ค่อยออกเยอะหรอก เพราะว่าช่วงเช้าอ่ะ ฝนริน ฝนตกนะคะ แต่ แต่ก็คือตกไม่แรง มันก็เป็นบาง เอ่อ เส้นทางเหมือนกันที่ว่าตกแรงๆนะ ถ้าเราจะไปยูเทิร์นนะ เบนจะไปยูเทิร์นกลับมานะคะ โดยจะไปขึ้นเกือกม้า ถามว่ายูเทิร์นใต้สะพานตรงนั้นได้ไหม ก็ยูได้นะคะ แต่ว่าทางตรงอ่ะ รถมันเยอะค่ะ แล้วกว่าเราจะยูเทิร์นได้ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกัน อันตรายแล้วก็เสี่ยง สู้เรามายูเทิร์นเกือกม้าดีกว่านะ เพราะว่า มันจะรู้สึกว่าปลอดภัยมากกว่า มันจะมีรถเล็กประเภทหนึ่งที่แบบว่า เห็นรถใหญ่แล้วรีบเหยียบแซง อืม กลัวไม่ทัน แต่เราก็ไม่ใช่คนที่ไม่มีน้ำใจนะคะ เบนก็มีน้ำใจให้อยู่ แต่ในช่วงจังหวะที่เราก็เบี่ยงเหมือนกันนี่มันก็ อย่าได้มุดมาค่ะ ถ้ารถใหญ่เขากักไว้แล้ว จะบอกว่าเป็นลัดสายลัดนี่ น่าจะหกเจ็ดแปดเส้นนะ ลัดเยอะๆไว้ก่อนนะ ช่วงนี้ก็ใกล้ เปิดเทอมแล้วนะคะ บางโรงเรียนก็ เริ่มแล้ว บางโรงเรียนก็ยังนะคะ ย้อนแสงค่อนข้างจะเยอะนะ เดินทาง มาถึง จุดที่วุ่นวายแล้วนะคะ เคยทำคลิปไปนะ จุดนี้ก็ เวลารถเยอะๆนี่คือแบบ จะได้ แองมอไซค์มึงเห็นไหมเนี่ยกูจะตีโค้งเนี่ย แสงกับแสงเนี่ยมันห่างๆหน่อยก็ได้เนาะ ถึงอะ ตรงนี้แคบแคบ จะไปก็จะไปอย่างเดียว นี่ยังดีนะเขาลาดสองทาง จะบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คือ ไปได้แค่ข้างเดียว ฝาท่อก็คือแบบ ขอบขอบ ฝาท่ออ่ะมันต่ำ ก็ต้องรอ จังหวะรถ คนบึงก็เบื่อจริงบึงจัง ท่อยังอยู่ดีเปล่าไม่รู้ <laughs> บางคนก็อาจจะหมั่นไส้เรานะเวลาเราขับรถช้าอย่างเงี้ย คือด้วยการที่แบบว่าเราทำไมต้องขับรถช้าเพราะหนึ่ง สินค้าที่อยู่บนรถอะเราก็กังวลอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะหล่นมันจะร่วงหรือเปล่า ถ้าว่าไม่ได้ใส่ชิ้นงานที่มันไม่ค่อยเสี่ยงมันก็ไม่เป็นไร แต่ว่าอีกอย่างหนึ่งเราก็ห่วง ห่วงรถเราค่ะ เอาจริงๆนะ ตกหลุมมันใหญ่ๆเนี่ย ตกหลุมกระแทกใหญ่ๆเนี่ยความสึกหรอของรถเรามันมีค่ะ ถ้าเกิดว่ามันสึกหรอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องซ่อมบำรุงเขา ก็ต้องใช้เงินค่ะ หลักๆเลยใช้เงินในการซ่อมบำรุง การที่คนขับขับรถไม่ได้คำนึงถึง รถของเราว่ามันจะสึกหรอขนาดไหนเนี่ยเขาก็รูดอย่างเดียวแหละสัญชาตญาณของคนขับรถ ถ้าไม่ได้ห่วง รถที่เราขับอยู่อะทำมาหากินอะเออ เขาจะไม่นึกถึง เหมือนที่เราเป็นเจ้าของรถนึก คนเรามันอ่าน อ่านไม่ค่อยเหมือนกันหรอกค่ะทุกคน ตรงนี้ก็กว้างหน่อยนะทำเสร็จ สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปแล้วก็เป็นกำลังใจให้เบนด้วยนะคะ
เฮ้ยนะ
ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ทำ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ